คือแอดต้องกรี๊ดต้นคลิปเลยหรือเปล่าคะโอ้โห กรี๊ดและกราบสวัสดีแฟนๆ Apinews นะคะ คือแอดเข้าใจว่าเมืองไทยมันร้อนร้อนนะคะ ร้อนจนมันเหี่ยวไปหมดแล้ว แต่พอเห็นภาพบอสลินแล้วแล้วก็อุณหภูมิในใจของแอดนั้นติดลบไปเลยค่ะ อุณหภูมิร่างกายนะคะ แต่ว่าหิมะไม่สามารถดับความร้อนของยายน้องเราได้เลยค่ะ เห็นภาพเซตล่าสุดหรือยังทุกคนเรียกมาเลยทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลอำเภอนะคะ กิ่งอำเภอจังหวัดมาดูให้หมด โอ้โห น่าจะเป็นเซตใหม่ที่ญี่ปุ่นมันโอ้อาริกาโตโกเซมัสมากๆ โอ้ my god ไม่พูดเยอะค่ะ ข้างนอกนั้น แอล วี ฉ่ำทั้งตัวนะคะ ชีลิสไม่ได้เดินนะคะ ชีลิสบินแล้วค่ะ แอบบินไปเที่ยวยึดภูเขาหิมะทั้งลูกเลยทีเดียวนะคะ วันนี้แอดกิฟจะพามาสับสับสับมาวิเคราะห์กันว่า โอ้โห คอมเมนต์นี่แรงจนขนลุกไปหมด มงจะลงหรือเปล่า แหมเดี๋ยวจะโดนกระแนะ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 โอ๊ย โอ๊ยตื่นเต้น จะโดนกระแนะกระแหนอีกว่าแบบ ไม่ใช่ taste แบบสาวไทยอะไรแบบนี้แบบว่าสเปคเนาะที่เขามองว่าสาวไทยต้องสวยอะไรแบบนี้ คือน้องเนี่ยเกินสาวไทยไปมากแล้ว เป็นสาวอินเตอร์แล้วนะคะ มาดูชุดกันก่อนค่ะ คุณพี่คุณน้องทั้งหลาย ชุดเสื้อนวมเก๋ๆเป็น puffer นะคะ เห็นลายปุ๊บก็แบบโอ Chrome Hearts กระแทกตามาก เป็นคอลเลกชันที่เดรกร่วมออกแบบด้วยนะ คือเลิศมาก
ก็คือถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยกระเทยข้างบ้านเห็นอาจจะแบบอุ้ยชุดลายพรางหรือเปล่าใส่ไปเดินสยามนะคะอ๋อเพื่อนก็บอกว่านี่ทำกิจกรรมภารกิจลับหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ นี่คือลิซ่านะคะ นี่ไม่ใช่แค่ลายพรางธรรมดาค่ะ มันคือการพรางความจนนะคะทุกคน พรางจนมองไม่เห็นความยากจนใด ๆ เลยค่ะ แพงสะบัดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เข้ากับสีผิวที่นวลเนียนด้วย แอดบอกเลยว่าก่อนหน้านี้แอดก็แอบไปลุยหิมะมาซึ่ง ผิดมาก ผิดที่ผิดทางแล้วก็แบบผิดไปหมดจริงๆ พอเจอลิซ่าแต่งตัวแบบนี้กลางหิมะ มันก็เลยแบบ อ๋อ นี่คือการแต่งตัวไปเที่ยว snow ที่ถูกต้องสินะ ฉันทำผิดมาโดยตลอดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแอดแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าหมีป่าแถวนั้นอาจจะแบบกลัวกระเจิดกระเจิง ฟอกเฟิกอาจจะไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะทานุกงทานุกิช็อกนะคะ แต่พอเป็นหนูลิสน่ะเหมือนสาวน้อยในสโนไวท์อะโอ้ยสรรพสัตว์ต้องมาดูนะคะ เพราะหุ่นชีแซ่บเหลือเกินค่ะ คือน้องลิสเนี่ยไม่ได้หนีหนาวนะคะ แต่ว่าน่าจะหนีความจนค่ะ เพราะชุดนี้แค่เดินผ่านก็รู้สึกว่ารวยแล้วนะคะ สัมผัสได้ถึงกลิ่นเม็ดเงินเลยทีเดียวละค่ะ อืม
ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นการลง ไอ จี ล่าสุดของน้องนะคะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปลุมไลค์ลุมเม้นแบบคอมเมนต์ยาวๆได้เลยนะ อย่าพิมพ์ซ้ำๆนะ คอมเมนต์ด้วยอารมณ์ความรู้สึก inner เลยนะ ว่าน้องสวยปานไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันทำให้การเล่นหิมะเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป แต่ทำให้เรารู้ว่าความสวยระดับพระเจ้าสร้างเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะอ่ะทุกคนลองมาดูกันเนาะ สิ่งที่น่าสนใจนอกจากชุดอันสวยสับและการลงไป drink เมาไม้อยู่ใต้โต๊ะไม้นะคะ หรือว่าการจะออกมาแบบ ปล่อยอุณหภูมิร้อนฉ่าใส่หิมะนะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการแท็กเรียกข้างหลังนั่นเองค่ะทุกคน งานนี้มีความ paid partnership อยู่นะคะ แต่ว่าเนียนระดับ world class เลยทีเดียว แอดกำลังพูดถึงว่ามีความเป็นไปได้สูงค่ะ ที่นี่จะเป็นโพสต์ของแบรนด์คอนเทนต์ด้วย เพราะว่าน้องมีการเรียก Airbnb ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพักหลังมานี้เนี่ยคือ Airbnb เนี่ยเขาก็จับกลยุทธ์ iconic เยอะ ก็คือการเอาที่พักที่แบบมันสวยมันหรู หรือว่าเป็นที่พักที่มีเรื่องเล่าเยอะๆ เป็นแบบงานวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละประเทศเนี่ยมาให้คนดังเนี่ยได้เข้าพักนะคะ เพื่อยกระดับแบรนด์ให้ดู Exclusive ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าสำหรับใครที่จองที่พักเนี่ยก็อาจจะนึกถึง Agoda ใช่ไหมนึกถึงนู่นนี่นั่น ซึ่งเขาก็ worldwide อยู่ แต่ถ้าใครชอบที่พักที่มันแบบมีความเฉพาะเจาะจงลงไป ซึ่งแอดเนี่ยก็ไปตลอดนะ <laughs> แอดไม่เห็นเข้าบ้างเลย Airbnb เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วอยากไปสัมผัสวิถีวัฒนธรรมจริงๆ เขาจะมีคนในประเทศนั้นๆน่ะมาเปิดบ้านให้เช่าด้วย หรือแม้แต่เป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดใดๆ คือมันจะหลากหลายมากนะทุกคน อย่างบ้านในป่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีบ้านสวยๆเยอะมาก ซึ่งบางทีเขาไม่ได้ลงใน เขาเรียกอันเพจใหญ่ๆอะนึกออกมาแต่เขาลงใน Airbnb อะไรแบบนี้ แล้วก็บางทีเราก็จะได้แบบพูดคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงผ่านทางแชทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบนัดหมายให้รหัสเข้าบ้านนี่นั่นใดๆโอสนุกนะคะ เป็นการพักที่มันก็อาจจะต่างจากโรงแรมไปเลยเนาะ แล้วถามว่าทำไมต้องเป็นลิซ่าใช่ไหม เพราะว่าก็เห็นอยู่ค่ะว่ายอด follower มันกระแทกตาขนาดไหน แล้วไลฟ์สไตล์ของน้องเนี่ย โอ้โห แอดบอกเลยนะ ถึงต่อให้ออกมาโปรโมทที่พักแบบยังไงก็แล้วแต่ถ่ายภาพสวยยังไงก็แล้วแต่ มันจะเงียบกริบเลยทุกคน เพราะว่าที่ไหนๆมันก็สวยถ้ามีหิมะนึกออกไหมแต่คิดดูสิการเชิญชวนชีลิสอะให้มาพักอะแล้วการใส่บิกินี่บน snow แบบเนี้ย โอ้โห มันแบบ เขาเรียกว่ามันปิดดีลอะปิดดีลทุกอย่างเลยคือแบบสวยสวยมากจริงๆแล้วมันเป็นภาพที่แบบงดงามอะด้วยเรือนร่างที่แบบเป็นธรรมชาติของน้อง แล้วหน้าอาจจะแต่งแบบบางๆอะไรแบบเนี้ย คือมันเก๋มาก คืออันเนี้ยยอมรับเพราะว่าแอดอะเห็นภาพของดาราคนดังอะที่ออกไปถ่ายอะไรประมาณเนี้ยบน snow เยอะแหละอาจจะนุ่งน้อยห่มน้อยหน่อย แต่แอดบอกเลยว่าดูลิซ่าแล้วมันเพลินอะแล้วมีความ art ด้วยนึกออกมะเราไม่ได้ดูว่าแบบ มันไม่ได้เป็นเซ็กซี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะแต่มันคือความเท่มันคืออะไรไม่รู้นะมาผสมกันกลมๆอยู่ในนั้นไปหมดเลยนะคะ ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้เป็นกลยุทธ์ระดับมหาเศรษฐีเลยนะคะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้จ่ายน้องไม่ได้เปย์น้องเป็น money นะ แต่อาจจะเป็นแบบที่พักอันเนี้ยมันสุด exclusive เลยนะทุกคน ซึ่งบางครั้งเนี่ย มีเงินก็เข้าพักไม่ได้ใช่ไหม อย่างเช่นปราสาทส่วนตัววิลล่าปิดเกาะอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์แฟนคลับแอบแซวเหมือนกันบอกว่าบอสไม่ได้ไปพักฟรีนะคะ บอสไปเพิ่มมูลค่าให้บ้านเขาค่ะ ต่อไปนี้ค่าเช่าบ้านหลังนี้ทุกคน มันจะพุ่งทะลุเพดานหิมะไปเลยนะคะ โอ้จะไปหาเช่าหาซื้อที่ไหนล่ะ ก็คงไม่ได้แล้วนะคะ คือจากนี้ก็คงจองเงินแบบเต็มเอียดแล้วไง มันก็ต้องไปโพสต์มุมนี้อีกแล้วอะโอ้โห ดูดิ ต้องซื้อตั๋วจากทะเลบอกบัวแดง ย้ายไปญี่ปุ่น โอ้โหทำอะไรดิน้องไม่นึกถึงเราเลย ตามไม่ทันจริง ๆนะคะ ซึ่งการไปเที่ยวระดับหนูลิสนะคะ เขาก็จะต้องมีการจองผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยปกติเนี่ยอาจจะเสี่ยงเรื่องข้อมูลหลุดใช่ไหม แต่ว่าการที่แท็ก Airbnb แบบนี้อาจจะหมายถึงการได้รับการดูแลเป็นพิเศษสุดๆ แบบ วี ไอ พี จากเขาเลยจากทางแบรนด์นะคะ เพื่อ save ความปลอดภัยให้น้อง หรือว่าอาจจะเป็นการแบบ คือเขาไม่เชิญ ก็ต้องมีการแบบดีลอะไรกันสักอย่าง แต่ว่าการลงชื่อหรือแบบ member ต่างๆ ก็ต้องไม่ใช่น้องอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นพี่อลิสหรือเป็นใคร something ทำให้อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้มาส่องคอมเมนต์กันบ้างนะคะ คอมเมนต์แห่กันแชร์เรื่องแซ่บนะเขาบอกว่าเช็คด่วนบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน จะตามไปจองถึงแม้เงินในบัญชีจะจองได้แค่หน้าปากซอยก็ตามนะคะ มีคนบอกว่า Airbnb จ่ายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่แน่หุ้น Airbnb ต้องขึ้นแล้วไหมล่ะ พลังบอสนั้นเกินไปนะคะ อีกคนบอกว่าปกติจอง Airbnb ได้บ้านไม่ตรงปก แต่ถ้าจองตามลิซ่าจะได้หน้าสวยๆแบบลิซ่าแถมมาในบ้านไหมคะ โอ้โห เนาะงานนี้ค่ะ win-win ค่ะ น้องได้ที่พักจึ้งๆ ปลอดภัย ถ่ายรูปสวยๆ ส่วนตัวส่วนตัวนะทุกคน ส่วนทางที่พักเองเขาก็ได้ พี อาร์ ระดับโลกที่แบบ หาไม่ได้ในโฆษณาทั่วไป ต้องทำแคมเปญอีก สิบยี่สิบ ปี ยังไม่รู้เลยจะปึ้งขนาดนี้หรือเปล่านะ จากชุดเอยใดเอยมันเข้าไปหมดเลยอะ่ะ ก็คือแบบไม้แขวนทองคำอ่ะ ยืนกลางหิมะก็ยังแบบ โอ้ Snow White มากๆนะคะ ก็เป็นการรับงานที่ดูแพง แล้วก็ไม่ได้ยัดเยียดคุณผู้ชมใด ๆ คือแบบเราก็ตามไลฟ์สไตล์น้องอยู่แล้วพอเห็นน้องแบบโหเก๋ขนาดนี้คือมันก็ปลื้มนึกไหมก็อย่างที่แอดเคยเล่าเวลาเรามองหุ่นน้องเราก็คิดว่าเป็นหุ่นเราเองตลอดเวลาใช่ไหมล่ะมันก็มีความสุขนะคะ นี่แหละการพักร้อนหนีซัมเมอร์แบบลูกสาวพระเจ้า มันต้องแพงเบอร์นี้ โลกมันต้องสะดุดเหมือนที่แม่คิมคาเดเชียนมาทักมาทาย อะไรจะเบอร์นั้น ไปก่อนดีกว่าค่ะทุกคนแอดก็จะไปเก็บตังค์พักร้อนไปลุยหิมะอีกเหมือนกัน ใครอยาก support แอด ก็ดูกันเยอะๆ ให้มียอดวิวนะคะทุกคน ส่งแอดไปที่บ้านหิมะหลังนั้นให้ได้นะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนอยู่กับ Apinews บุยบุยค่ะ